ยุคนี้เป็นยุคออนไลน์ค่ะ มีคนเข้ามาขายของบนออนไลน์กันเยอะแยะเลยนะคะ และพ่อค้าแม่ค้าหน้าใหม่ก็ยังงงๆอยู่ แล้วถ้าคนขายเยอะขนาดนี้ฉันต้องทำยังไงฉันถึงจะขายสินค้าได้นะคะ วันนี้ครูนัทมีวิธีมาแนะนำค่ะ วิธีแรกเลยนะคะ ให้เราแบ่งแยกสินค้าของเราออกมาค่ะ ว่าสินค้าของเราเป็นสินค้าประเภทไหนคะ ถ้าวันนี้สินค้าของเรานะคะ เป็นสินค้าที่ไม่มีคู่แข่งขันเลยค่ะ และเป็นสินค้าที่แปลกใหม่นะคะ เราสามารถโพสต์ขายสินค้าได้เลยค่ะนะคะ แต่ถ้าวันนี้สินค้าของเรามีคู่แข่งขันในตลาดแล้ว เยอะแล้วนะคะ และมีคนขายก็เยอะแล้วเหมือนกัน เราจะต้องทำยังไงเราถึงจะขายได้นะคะ สิ่งที่ครูนะอยากแนะนำเลยนะคะ ก็คือการสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าค่ะ ความมั่นใจเนี่ยแหละค่ะ จะทำให้ลูกค้าซื้อสินค้าของเราค่ะ ความมั่นใจจะเกิดได้ยังไง หนึ่ง เขาจะมั่นใจในสินค้าของเราได้ยังไง ก็เกิดจากการที่เราออกมารีวิวสินค้าให้เขาเห็นว่าเราใช้จริง หรือแม้แต่การที่ให้ลูกค้าของเรานะคะ ที่เคยใช้สินค้าแล้วมารีวิวให้ว่าก่อนหน้าใช้เป็นยังไงหลังใช้เป็นยังไงนะคะ สร้างความมั่นใจสร้างความน่าเชื่อถือให้กับผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าได้ค่ะ ก็คือตัวเราเองนั่นแหละค่ะ เพราะปัจจุบันนะคะ ลูกค้าซื้อสินค้าจากตัวคนขายค่ะนะคะ จากตัวเรานี่แหละค่ะ ไม่ได้ซื้อสินค้าเพราะสินค้าแล้วนะคะ ปัจจุบันอย่างเช่นนะคะ พิมพิพายนะคะ ออกมาขายสินค้าทั่วไปเยอะแยะมากมาย พ่อค้าแม่ค้าคนอื่นเขาก็ขายกันค่ะ แต่ทำไมพิมพิพายขายได้ล่ะ เพราะเขาขายตัวเขา เพราะคนซื้อสินค้าจากตัวพิมพิพายค่ะ ถ้าวันนี้เราขายผลิตภัณฑ์อะไรอยู่นะคะ ถ้าเราขายกาแฟเพื่อสุขภาพ เราก็ออกมาให้ความรู้เกี่ยวกับการทานอาหารเกี่ยวกับสุขภาพ การออกกำลังกายนะคะ สิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ของเรา เราสามารถออกมาให้ความรู้ได้นะคะ หรือแม้แต่การให้ความรู้กว้างๆก็ได้นะคะ ที่มันเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ของเราที่เรารู้สึกว่ามันเกี่ยวข้องกับผลิตเราจะเห็นหลายคนนะคะที่ขายเครื่องสำอางนะคะ ออกมาให้ความรู้เกี่ยวกับการแต่งหน้าเกี่ยวกับการทาครีม เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่เป็นตัวอย่างให้เราได้ไปดูตัวอย่างกันนะคะ สิ่งนี้แหละค่ะที่จะสร้างความแตกต่างและสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าและลูกค้าจะซื้อสินค้าเราค่ะ มือใหม่ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันดูนะคะ รับรองได้ผลแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดคุณออกมาสร้างตัวตน และถ้าวันนี้คุณสร้างตัวตนขึ้นมา คุณจะขายสินค้าอะไรก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ ถ้าคุณได้เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ไว้นะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดข้อมูลดีๆจากทางช่องของเราค่ะ